สถานีต่อไปเกี่ยวกับเรื่องความรักของคนโสด โสดสนิทเลยนะ โสดแบบสนิทจริงๆอ่ะ ยังไม่ได้มี commitment ถ้ามีคนคุยก็จะเป็นคนคุยทางไกล คนคุยที่ยังไม่ได้เคยเจอกัน และไม่มีแบบวี่แววที่จะนัดเจอกัน เรียกว่าคนคุยจริงๆอะ ถือว่าเป็นเพื่อนออนไลน์แล้วกัน คำทำนายนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับคนคุย แต่เป็นเจ้าความรักของคุณ เจ้าความรักของคุณ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ขอไพ่สามใบ ขอไพ่สามใบ แมนอะ มันเหมือนกับช่วงนี้เลยอะค่ะ มันเป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้ได้ตื่นรู้ การคิดที่ทวนกระแส มันเหมือนกับคุณอยู่กับตัวเอง คุณนิ่งกับตัวเอง คุณเรียนรู้จากพลังงานภายนอก แล้วก็มาถามถึงความต้องการของคุณจริงๆ คุณได้รู้เลยว่า เฮ้ย ไอ้สิ่งที่เราตามหา ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราไม่มี ไอ้สิ่งที่เรารู้สึก ทำไมมันไม่ถึงเวลาสักทีวะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะคุณคิดทวนกระแส คุณเห็นเพื่อนๆคุณ เห็นคนรอบตัวรอบข้างคุณ คนที่เขาแต่งงานมีลูก เออ บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางทุกระทม บางคนก็อย่างที่ว่าแหละ ก็หย่าร้าง ก็มีอะไรหลายๆอย่าง มีเรื่องชู้สาว แต่คุณไม่ได้อยู่ในกระแสพลังงานนั้นเลย คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณในตอนนี้เป็นชีวิตที่ไม่ได้มีใคร ไม่ได้คาดหวังกับใคร แต่เป็นชีวิตที่รู้สึกว่าตัวเองอิสระจากพันธนาการ พอคุณมาคิดบวกแบบนี้มันเป็นการคิดที่ทวนกระแส มันทำให้คุณมีความสุขแบบไพ่ The World แล้วไพ่ The World มันก็แตกต่างกับไพ่สองดาบที่มาเป็นใบแรกสองดาบมันคือการที่เราติดอยู่ตรงกลาง ตัดสินใจไม่ได้ วางดาบไม่ได้ วางความรู้สึกไม่ได้ The Hangman มันเป็นไพ่ดีมากๆค่ะสำหรับฟ้ามันคือการคิดทวนกระแส และไพ่ The World มาการันตีเลยว่าคุณได้รับแล้ว คุณตื่นรู้แล้ว คุณสามารถเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงที่เคยทำให้คุณไม่สามารถที่จะวางดาบได้ คุณหลุดพ้นแล้วจากความรู้สึกแบบนั้น และช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเป็นอิสระแล้ว เราไม่รู้หรอกในอนาคตคุณจะกลับมารู้สึกแบบเดิมไหม แต่ในช่วงนี้ที่ไพ่พี่ทาโร่บอกว่า คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุข spend money ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ได้บอกว่าคุณยินร้ายกับคนที่เขามีแฟนมีคู่นะ คุณยินดีแล้วคุณก็ยังเชื่อว่า ถ้ามีคนที่ใช่ ถ้ามีรักแท้ วันหนึ่งจะต้องได้เจอกันแล้วทุกอย่างมันจะเป็นความรักที่ง่ายดาย และเป็นความรักที่ปรับเปลี่ยนเพื่อกันและกัน เป็นความรักที่เข้ามาเพื่อที่จะทำให้กันและกันดีขึ้นเท่านั้น ถ้าไม่ ถ้าต่ำกว่ามาตรฐานคุณไม่รับ คำว่าต่ำกว่ามาตรฐานไม่ใช่ว่าคุณเลือกอะไรก็แล้ว แต่ที่แบบโอ้โหแบบ มันสูงมาก มันเลิศมาก แต่ที่จริงในกรณีนี้ คุณสามารถเลือกได้เลย คนเราถ้ามีความเชื่อว่าเฮ้ยเราจะต้องได้ดี มันก็ได้ดีแหละ ถ้าไม่ได้ดี ได้ดีของแต่ละคนอาจจะเป้าหมายไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบแบบนั้น บางคนจะชอบแบบนี้ บางคนจะแบบว่าเฮ้ยเราชอบสาวแบบนั้นนะ สาวแบบนี้นะ เอาเป็นว่าเลือกคนที่เขารักคุณและคุณรักเขา และอยู่ในมาตรฐานที่คุณชอบ และสามารถที่จะรักคนคนนี้มองแล้วภูมิใจเท่านั้นเลย การเลือกความรักไม่ได้จำเป็นต้องบอกว่าป้าข้างบ้านจะรู้สึกแบบไหน เพื่อนจะรู้สึกแบบไหน คุณพ่อคุณแม่รู้สึกแบบไหน เอาที่คุณรู้สึก และเขารู้สึกตรงกันกับคุณ นี่คือการเลือกความรัก นี่แหละคือสิ่งที่คุณกำลังจะตามหา หรือว่าคุณรอคอยสิ่งสิ่งนี้ โอเค แล้วสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอล่ะคะ คุณจะได้เจออะไรขอไพ่สามใบ ความรักทางไกล ตอนนี้คุณกำลังทำงานกับพลังงานตัวเอง คุณจัดการชีวิตของตัวเองได้ด้วยดี และไพ่ใบนี้คือกำลังเดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดีขึ้น บางคนอาจจะเป็นเดือนหกนี้เลย จะมีคนมายื่นไมตรีให้กับคุณ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นแล้ว ฟ้าว่ามันมีสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักที่เข้ามาค่ะ ใช่ไหมความรักกำลังจะเข้ามา แล้วคุณจะได้รับในรูปแบบไหน ถ้าคุณจะได้รับความรัก ความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ The Devil คนที่จะมา commitment คนที่จะเข้ามาผูกมัด คนที่ที่จะเข้ามามีจิตปฏิพัทธ์ มีความรักและเสน่หาในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมีหัวใจเป็นชาย หัวใจเป็นหญิง ที่เข้ามาฟังสุ่มนี้จงรู้เลยว่า ถ้าคนคนนั้นของคุณน่ะ เมื่อคุณสองคนได้เจอกันแล้ว มันจะไม่มีใครที่สามารถมาแทนกันและกันของคุณได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้พิเศษ ทั้งๆที่มีคนบนโลกใบนี้ ไม่รู้กี่พันล้านคน แต่เขาจะมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่าง หรือคุณจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีแรงดึงดูดกับเขา มันมีความ The Devil อยู่ในนั้นน่ะ มันเหมือนกับการเจอกันแล้วคุณได้รู้เลยว่าคนนี้แหละ เป็นคนที่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกที่คลั่งรักฝ่ายเดียวค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เราสองคนรักกัน เป็นความรักที่มีจิตปฏิพัทธ์ซึ่งกันและกันจริงๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอ และเป็นความรักในรูปแบบไหน ความผูกพันอยู่ในกระแสพลังงานไหน พระเจ้า พระเจ้า Six of Cup ความรักที่เปรียบเสมือนความรักที่ฟ้าจะอธิบายแบบไหนดี เหมือนเพิ่งเจอกันอะสมมุติว่าได้เจอกัน ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างเงี้ย เข้ากันได้ด้วยดี มีความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่ได้เจอกับคนคนนี้ บางคนอาจจะเป็นคนในอดีตชาติ บางคนอาจจะเป็นคนรักเก่า เพื่อนเก่า คนที่เคยเจอกันแล้ว แต่ในตอนนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ในช่วงนี้มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้เราได้ใกล้ชิดกับคนคนนี้และผูกพันกันมากขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะแปลว่าไม่เคยมีแฟนเก่าไม่เคยมีเพื่อนอะไรมาจีบอะไรแบบนี้ก็ถือว่าคนรักที่มีความอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่เขาเรียกกันว่า Twin Flame Soulmate Soul Family มีความเป็น Past Life Relationship คนรักในอดีตชาติ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณเข้ากันดีเหลือเกิน มันจะเป็นโมเมนต์ที่เหมือนกับ ยังไงดีนะ ฟ้าจะอธิบายยังไงดี ฉันไม่เคยเจอใคร ไม่ขวา ไม่ซ้าย ไม่สมบูรณ์ไป ไม่มองแง่ร้ายหรือเอาแต่ใจ แต่มีอะไรไม่ธรรมดา หลบลิขสิทธิ์ได้ <laughs> นี่แหละ feel นี้เลยของคุณ ฉันไม่เคยเจอใคร <laughs> นี่แหละ ไม่เคยเจอใครเหมือนคนคนนี้แล้ว มันจะเป็นในลักษณะพลังงานที่โอ้ดีต่อใจ เข้ากันได้ได้ดี เพิ่งเจอครั้งแรกก็ตกหลุมรักกันเลย คุณสองคนอาจจะเจอกันไม่เกินสามเดือน อาจจะแบบตกลงปรงใจ commitment เลย บางคนแต่งงาน บางคนถ้าเป็นความรักทางไกลก็แบบตกลงนะ ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะ เขาย้ายมาอยู่กับเรานะ จะเป็นความรักแบบนี้เลย แต่ว่าขอ ใบสุดท้ายนะ จะมาในรูปแบบไหนความรัก ความรักจะมาในรูปแบบชัดเจนมาก มาในรูปแบบของคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิ มาในรูปแบบของคนที่ไม่ได้มาเล่นๆอย่างแน่นอน มาแบบ The Emperor คุณเตรียมตัวรับพลังงานนี้ได้เลย และเขากับคุณไพ่อยากจะบอกอะไรให้ได้ทราบ ในอนาคตความรัก สิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณจะได้เจอ จักรวาลอยากจะบอกอะไรให้คุณได้ทราบ Next Station จักรวาลอยากจะบอกอะไรให้คุณได้ทราบ สเต็ปต่อไปของความรัก สิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณจะได้เป็นเจ้าของซึ่งกันและกัน เขาจะรักคุณ คุณจะรักเขา คุณจะได้เป็นเจ้าของซึ่งกันและกัน ฟ้าจะไม่อ่านเกี่ยวกับเรื่องการยึดมั่นถือมั่นอะไรอะ แต่คนคนนี้มัน มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะตกหลุมรักซึ่งกันและกันอะ อยากเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันจริงๆ จากที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใคร คุณ อยู่คนเดียวได้แบบสบายใจ เป็นคนที่ introvert นะ ไม่ชอบให้ใครมา เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนตัว แต่คนคนนี้คุณยินดีที่จะแบบเปิดประตู เชิญวุ่นวายเลยค่ะ เชิญหึงหวงเลย เรายินดีเลย เช็คโทรศัพท์ได้ โทรหาได้ตลอด ถ้าเราไม่นอนหลับ หยุดโทรหาเราได้ตลอดเลยนะ เพราะว่าคุณยินดี พอคุณได้เจอกับคนที่คุณรักจริงๆ เขาได้เจอกับคนที่เขารักจริงๆอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเพน มันจะไม่มีเส้นที่อยู่ เขาเรียกว่าไม่ใช่บอกว่าคุณจะข้ามเส้นกันจนแบบไม่เหลือพื้นที่ส่วนตัวเลยไม่ใช่ แต่มันจะเป็นพลังงานที่คุณยินดีอะค่ะ ยินดีที่จะให้คนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับค่ะ พลังงานของคุณสวยมากเลยค่ะ น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ